พลังเลเซอร์ ย่า วันนี้วันวันเกิดอาทิตย์นะคะ คือเด็กจิ๋วพาปาร์ตี้อาทิตย์เนี่ยมาเที่ยวโคราชแล้วมันเป็นวันเกิดอาทิตย์อ่ะอาทิตย์ปิดตาก่อนนะคะปิดตาก่อน
มีอะไรมาให้คะ
ของขวัญวันเกิดค่ะหนึ่งสองสามเปิดตา ถูกใจไหมคะอาทิตย์ถูกใจไหม
ไหนคืออะไรครับเด็กจิ๋ว
อืมอันนี้ยกให้อาทิตย์ก็คือที่ไปซื้อมาจากฮ่องกงนะคะมันจะมีให้ใส่ลูกกระสุนลงไปแล้วก็กดกดกดแล้วก็ปู้ปู้ปู้ออกไป
ใช่ไหม เอาไปเปิดประตูให้
เออแกะมาเลยแกะมาเลย
ใส่มือแบบนี้นะ โอเคอ่าปาร์ตี้มาแล้วเอาหน้ากากมาด้วยค่ะ
นี่สองคนเขาเป็นไอรอนแมนนะ
ปาร์ตี้ใส่ หนูควักเลยนะมันจะแบบติดหน้า
เออ
แล้วครับอาทิตย์หนูอายุเท่าไหร่
หกแล้วหกแล้ว
หกแล้วโอเคถ้ายังไม่ถึงสามเล่นไม่ได้นะ <laughs>
อ๋อก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะคะก็สามารถงอได้งอได้นะคะ แล้วก็จะมีลูกกระสุนมาให้หกอันนะคะ
ต้องเปิดเปิดไฟได้อันเดียวครับ
ได้อันเดียวอันนี้เปิดไม่ได้ไม่มีที่ใส่ถ่านอ่ะตรงนี้เห็นไหม
นี่ หกอัน
อืม
แต่นี้มี
เออ นั่นน่ะสิแต่ว่ามันกดได้นะแต่ว่ามันไฟไม่ติดเสียงไม่มี อ่ะไหนลองใส่กระสุนสิคะ
ใส่กระสุนเข้าไปนะคะ
เสียบไปดังกึก
อ่ะให้พี่ตี้ อาทิตย์ยืมแป๊บนึงให้พี่ตี้อ่ะพี่ตี้ใส่กระสุนให้หน่อยครับ แป๊บนึง
มันหนังกึกนะคะ
ออกมา
ปิ้ว
เฮ้ยจะยิงไหมอ่ะ
โอ้ย
ทำไมข้างนี้ปล่อยไม่ได้อะมันกึกอะ
ไม่ได้เหรอลูกนี่ไง
โอ้นี่ไงอาทิตย์ไปเก็บเร็ว
อ่าแล้ว
เอาอันกลางไม่ปล่อยเหรอลูกอันกลางปล่อยได้ไหม
มันต้องกดแรงๆกลาง
อ๋อ
โอ้กระสุน
เห็นไหมไม่กดให้
โอ้ย
ขอโทษป้า <laughs> แต่แล้วแล้วทำมืออย่างนี้แล้วแฝงออกไหมลูก ต้องกดด้วย
ต้องเปิดไงแสงอ่ะ
นี่ไง
อืม
อ่ะใส่มือเลยอาทิตย์ อาทิตย์มือเล็กก็จะใส่นี่
เออที่มือเล็กเลย
กระสุนสุดท้าย สงครามปืนไอรอนแมน
ดอกไม้สวยจังเลย ฮะ นั่นไอรอนแมนแฝด
เฮ้ยนั่นซูเปอร์เกิร์ล
พลังเลเซอร์ ย่า
ปึ้ง ยังไงนะ
ป้องกันกระสุน
ป้องกันไหมนี่ นี่ยังเขาป้องกันไม่ได้ นี่รอยิงกระสุนหน่อย
ไอ้ไม่ได้ฮะเดี๋ยวก่อนเราเป็นพวกเดียวกัน ขอยืมถุงมือหน่อยสิไอรอนแมน ไหนดูซิอือมีลูกกระสุนด้วย Supergirl ไอรอนแมนมาแล้วค่ะยอด
อ๋อ
บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์
ให้กดไลค์กดแชร์
นี่ดีไหมถุงมือเนี้ยอย่างนี้นะ
ดีค่ะนี่
ไหนปล่อยไฟดิเปิดไฟสิคะ
โอเค
เออโอ้ไม่เห็นไม่เห็นต้องอยู่ที่มืดอ่ะไปบ๊ายบาย